ธนาคารอาคารสงเคราะห์ส่งมอบความสุขเอาใจคนรักการออม จัดทำเงินฝากประจำ 7 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูง 2.70 ถึง 2.80% ต่อปี โดยยอดเงินฝากตั้งแต่ 10,000 บาท แต่ไม่ถึง 10 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 2.70% ต่อปี ยอดเงินฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาท แต่ไม่ถึง 100 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ย 2.75% ต่อปี ยอดเงินฝากตั้งแต่ 100 ล้านบาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ย 2.80% ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยรายเดือน ผู้ที่สนใจสามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายน 2557 เท่านั้น พิเศษเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี 2557 ธนาคารได้จัดทำแคมเปญส่งมอบความสุขสำหรับลูกค้าที่เปิดบัญชีเงินฝากประจำ 7 เดือน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 สิงหาคม 2557 จะได้รับดอกเบี้ยบวกเพิ่มอีก 0.12% ต่อปี ฝากเงินกับธอส.มั่นคงอุ่นใจได้ดอกเบี้ยสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขา โทร 02-645-9000 หรือ www.thbank.co.th ค่ะ